อ่าเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ได้เจอกับเกาะที่มีสับปะรดสักที เออลูกเดียวนี่มันหายากหายจริงๆเกาะนั้นก็คือเกาะนี้นะฮะ อ่าที่ผมมาถูกเกาะได้ก็เพราะว่าผมจำได้ว่า เกาะนี้มันอยู่ในแผนที่ที่สี่นะ แผนที่ที่สี่ก็คือ กดล่างมาแล้วก็แล้วกดไปที่หมู่เกาะใช่ไหม นี่ครับ เอฟ สี่ เกาะมาอยู่ตรง เอฟ สี่ นะ เดี๋ยวจะเอาสมบัติด้วยเพราะเราก็ยังไม่ได้เอา แล้วเอานี่มาหมดแล้วนะสองเราก็ไปเอามาแล้ว ตอนนี้เหลือ C แล้วก็ ซี เอ นะ โอ้ในที่สุดเราก็ได้สับปะรดมาแล้ว เก็บเก็บมาเยอะๆเก็บมาเผื่อแล้วกันสับปะรดอะ เดี๋ยวเราต้องเก็บสับปะรดไปเผื่อด้วยนะ อืม ไม่มีสับปะรดไปเผื่อหรอ อืมไม่มีสับปะรดเผื่อเลยนะ ตรงนี้ก็ไม่มีถ้วยถังอะไรแล้ว อ่าใครที่จะมาก็คิดดีๆแล้วกันเพราะว่ามันมีต้นเดียวนะ สำหรับใครที่ขาดแบบผมสักต้นหนึ่งอะไรแบบนี้สามารถมาได้ อันนี้เราก็ยังไม่รู้มันคืออะไร โอ้ไม่ได้ต้นเดียวมีข้างบนอีกนี่ไง โอ้สองลูกโอเค ก็ไม่ถึงกับแย่มากแต่ก็ แต่ก็แย่พอสมควรนะ พี่เราได้กลับมาเอายีสมบัติ ได้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ เอออยากรู้ได้ตังค์เท่าไหร่มันไม่ยอมบอกนะว่าเราได้ตังค์เท่าไหร่ หุ้ยเจ้า อ๋อ โอเคเราได้ออกเราออกเรือกันดีฟ่า แล้วเราเอาเรือจอดไว้ไหนวะเนี่ย อืมเรากลับไปที่ เมืองนั้นดีฟ่าเมืองแกงขายเพราะว่าเรามีภารกิจเยอะแยะตรงนั้นมากเราก็เลยจะกลับกันละ เรามีของที่ต้องขายเยอะพอสมควร ชัว สิบห้าบาทแลกกับการวับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เอาของไปขายตาลุงนั่นนะ พร้อมกับคละ เอาเรากลับมาเกาะเราเหรอ ใช่เหรอ ผมว่าเราผมผมกดวาร์ปไปที่นี่นะทุกคน เฮ้ย โอ้เสียตังค์ฟรีประมาณห้าบาท ไปกันเลย ลุง ลุงรอผมแป๊บนะเดี๋ยวผมมาลุง เราไปทำกับข้าวก่อน เออเมื่อกี้กลับบ้านแล้วน่าขึ้นไปคาพิน ขอยืมที่ทำกับข้าวนะ ไอ้ข้าวห่อนี่เราต้องไปซื้อเหรอ ได้ได้ มีข้าวนะข้าวเป็นกองกองใช่ไหม ได้ โอ้เพิ่ม เพิ่มแบบน้อยน้อย โอ้ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปซื้อข้าวก่อน ต้องวิ่งไปซื้อเรายังคราฟไม่ได้นะ โอ้ลุงเขารับซื้อเปล่า ผมชอบใจลุงมากที่ลุงรับซื้อปลาอ้าว เอาขนมให้เอาไปให้ใครกินแล้ว ลุงเดี๋ยวมานะผมขอทำภารกิจผมก่อน ภารกิจลุงยังไม่ต้องเอาหรอก ผมขอทำกับข้าวให้ไอ้อ้วนนั่นก่อน ผมไม่ได้ทำกับข้าวกับไอ้ลุง คนนั้นมานานแสนนาน ทีนี่ก็ ไม่มีอะไรแล้วแล้วสบู่เรานี่ขาย ขายได้ครับ โอ้ โอ้ยไปนี่ครับ โอ้ อุ้ยได้อยู่นะ และไอ้ข้าวไอ้ข้าวปังปังนะเราต้องนี่ไง ซื้อนี่ด้วย เฮ้ยไอ้นี่ไม่ต้องซื้อละ โอเค เราไปทำกับข้าวให้ตาลุงนั่น เดี๋ยวนอนก็แล้วกัน เนี่ยเราก็ได้ตังค์มาหลายบาทละ นอน เสียแค่สี่สิบบาทตอนกลางคืน อ่าตอนเช้าแล้ว อ้าว เดี๋ยวเราส่ง quest เอ เอปิงรักไง เดี๋ยวมีคนบอกให้เราเอา นี่ไง
อืม
ขนม
อะ
แล้วก็ต้องเอาขนมไอ้นี่ไปให้เจ๊แกอีก โอเค ลุงลุงเปิดร้านตอนไหนวะเนี่ย
อืม
สิบโมงโอ้ไปไปส่ง quest คนอื่นกันดีป่ะ เขามี quest quest บนสุดของเราคือ ส่งกล้องนะเดี๋ยวเราส่งกล้องกันแล้วกัน กล้องนี่เราไม่ต้องค้านะเราซื้อไว้เราแอบซื้อมาแล้วเอ้ย เฟซเจนี่เหมือนเหมือนว่า เอาอย่างล็อกอยู่ ไปส่งกล้องก่อน ส่งกล้องแล้วก็ส่งขนม เดินทางกันต่อพอดีเราไปถึงพอดีเปิดอยู่แล้ว เดี๋ยวเปิดเปิดสิบโมงเลยเหรอ นะไปเจนี่เจก้อยดีกว่า ถ้าเปิดสิบโมงก็ส่งนู่นก่อนก็ได้วะ อืมนี่เปิดแล้วนะ ยังไม่เปิด ใครเปิดก่อนก็ส่งก่อนนะ
อืม
อืม อุ้ยได้ตังค์ด้วย ไม่ได้ปิ๊งรักนะฮะเจ๊แก่ฝากสั่งมา อ๋อ quest เจ๊แกทำอะไรนะ ขวดใช่ไหม ผมขอคราฟไปนี่ก่อน แล้วใช้อะไรคราฟวะเนี่ย โอ้ ขอคราฟสักห้าอันแล้วไปขายแลกกับซื้อขวดน้ำเปล่านะ อืม นี่เจ๊ผมมีเยอะเลย ห้าสิบอันก็ห้าร้อยดิใช่ไหม ห้าร้อยฝาด้วย อืมเราจะขายนี้แล้วก็ โหทานยางแพง <coughs> อันนี้ขายสักหน่อยแล้วกัน เก็บไว้เยอะเดี๋ยวเราไปฟาร์มอย่างอื่นไม่ได้ โอเค ซื้อคืน อ่ะได้คนละ แล้วก็อะไรอะ สมุดเหรอ อ๋อเหมือนจะให้สมุดมาติดตัวเราอยู่แล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราค่อยเอาไปส่งนี่ ให้คุณชายสักหน่อยแล้วกัน ว่าไงคุณชาย ของมาส่งให้แล้ว
Hmm. Uh. Hmm.
เออ
Uh.
อุ้ย
Um. Oh. Um.
อ่าเราได้ส่งรูปไปให้แล้วนะ แล้วก็มี
Um.
quest ของคุณชายนี่อีก โอ้
Um. Hmm.
คุณชายมีอะไรอยากได้จากผมไหม อืม อืมรวยเละรวยซ้อน อ่าเฮียแกบอกให้ไปเอาตาจากไอ้หมอนี่ อันนี้น่าเราจะเราน่าจะต้องคราฟมาให้นะ แล้วก็ไปเอาสมบัติที่เจ๊แก เราก็เอารูปไปให้น้องนะ คนอื่นเราต้องเอารูปไปให้น้องดีกว่าน้องอยู่ใกล้ๆเรา โช อืม มันไกลจริงๆไม่มีอะไรจะคุยได้หรอก quest ก็ไม่ค่อยมี เราเพิ่งทำ quest เสร็จไปแค่สองคนเอง มาแล้ว อ่ะ เราไม่ใช่ว่าเอารูปไปให้น้องเหรอ ก็เนี่ย เราน่าจะต้องคราฟ ถ้าต้องคราฟอย่างนั้นเราก็ลงก่อนดีฟ่า อืมมุ่งหน้าไปทางนู้นดีกว่า อืมเราต้องมาทำ quest ไปเรื่อยๆนะทุกคน อัดมา สามสี่ ชั่วโมงแล้ววันเนี้ย เออมาแล้วมาแล้ว เสร็จแล้ว โอเคเราไม่ได้มีอะไรกับลุงแล้วนะ จากนั้นเราไปดิฟ้า อ่า อ้าว เอารูปให้ลุงคนนี้ เอาข้าวไป เอ๊ะแล้วเราเอาเรือมาจากไหนให้ลุงแกซื้อวะ ตอนลุงซื้อของคืนผมแล้ว ข้าวเหลือๆของลุง ก็ลูกไอ้นี่ผมไม่ได้ใช้แล้ว เชือกยังต้องใช้ โอ้ขายไม่เกินคุ้มว่ะ ไปหาตาลุงนั่นกับผู้หญิงใช่ไหม หาตาลุงนั่นแล้วก็ผู้หญิง อี พีนี้เราจะมารับ quest ให้หมดนะ วิ่งดีครับ โอ้ มาไล่ส่งรูป
Um. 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 Hmm. Um. Um.
อันนี้ง่ายๆแค่เอาไปส่งให้ แล้วก็เอาข้าวผัดอันนี้ไปให้ไอ้นั่น อ๋อเอาไปให้ตามรายชื่อนะ อืม
Oh.
โอเครอ ร้อยกี่คนแล้วอ่ะ
Oh. Um. Oh.
นี่ต้องเอาให้ด้วยปะอันนี้ไม่ต้องให้หรอ อืม เราไม่รู้ต้องให้เจ๊แก่หรือเปล่า ลุงนี้ไม่ได้ให้ ให้ลุงคนนี้ด้วยไหมนะ
Oh.
ข้าวผัดไข่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูดิว่าเรา จริงๆอะผมมีนะข้าวผัดไข่แต่ว่า กินไปละ ที่ผมบอกว่า กลัวกินไปแล้วมันมี quest ไงนี่ไง นั่นไง โอ้เนยแล้วก็ไข่โอเคแต่เราต้องวิ่งไปซื้อไข่ด้านบนอีก ไปซื้อข้าว นี่ไงที่ผมพูดอยู่ ผู้รับคุยตรงนี้
Ah.
Hmm.
Oh. Um. Uh. Oh.
Um.
Oh. Um. Um.
ลุงแกไม่มีอะไรขายแล้วหรอ จะปามาให้ใช่ไหม โอเค โอ้ต้องเอารูปให้ตัวเดียวนะ ไม่ต้องนะ
Oh. Oh.
นี่ก็ไม่ต้อง
Um.
ไม่มี ถ้ามีผมจะซื้อให้จริงๆนะ น่าจะต้องเอาไปให้เจ๊แกด้วยมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวลองดูก่อนว่ารูปเราให้ครบยัง เราให้ ลองไปให้เจ๊แกดูดิ อืม ในบรรดาแผนที่แผ่นผังนี่คือ อ๋อจะมีชื่ออยู่เลยนะ โอเคนั้นเดี๋ยวเราก็น่าจะ ส่งชื่อเราน่าจะ แปลชื่อของแต่ละคนมาแล้วก็เอามาดูกันว่าเราต้องให้ใครบ้าง โอเค โอเค quest คือต้องอันดับแรกเลยคือ ตัว N นี่คือใครยะมันไม่มีไม่ใช่ตัว N นะ อ๋อนี่ไง เราก็ต้องไปให้นี่ พ่อค้าพ่อค้าหน้าขนเราให้ไปแล้ว แล้วก็ให้ ให้คุณปาเราให้คุณปาไปแล้วนะปลาเขียวอะ ปลาเขียวอ้วนแล้วก็ ซี ซีเอเอ้ยตัวนี่พ่อค้าอ้วนไอ้นี่เราก็ให้ไปแล้ว ขาดอีกคนก็คือตัว ใช่ไหม คุณยายเหรอ โอเคเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปหาคุณยายนะ ถ้าเราให้คุณยายก็น่าจะครบแล้ว คุณยาย โอ้โหกระโดดไม่ได้วะทุกคน เราต้องมีหาคุณยายนะ นี่เป็นไง เป็นไง เป็นไง <laughs> คุณยาย ตอนนี้โต๊ะ เลยหลังนี่อะไรก็ได้ อยากได้หมดแล้วตอนนี้หลังอะ อ่าแล้วก็นี่ก็อยากได้เหมือนกันนะฮะ เราจะไม่เลือกแล้ว เอารูปมาให้ครับ อ่าคุณยายได้รูปแล้ว คุณยายรับซื้ออะไรเป็นพิเศษไหมเปลือกหอยเหรอ เค้กไก่ห้าบาท ไม่คุ้มเลย หอยอันนี้เราทำกับข้าวไม่ได้อยู่แล้วไงขายไปแล้ว แอปเปิ้ลนี่ โอ้น้ำผึ้ง เราต้องขายเพื่อเอาตังไป ออกเดินทางนะ เพราะเราไม่ค่อยมีตังค์ โอเค ครบแล้ว โอ้ตังค์เราไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะ <laughs> โอเค ตอนนี้ quest น้องน่าจะหมดแล้วไหม แต่ให้ใครอะ อืมให้คนเหลือให้ใครอะ ให้น้องอ่ะ ให้ตาลุงอ้วนๆนั้นเราให้ไปยังให้ไปแล้วมะ อืม เรายังไม่ให้ใครไปกัน เท่าที่จำได้ก็น่าจะให้หมดแล้วนะ อืม เราต้องให้เจ๊แก่ด้วยวะ อืม จุอินละอืมเรายังไม่รู้ว่าต้องให้ใครบ้าง เดี๋ยวเราไปให้ ทุกอ้วนคนฟูนั่นก่อนนะ ถ้ายังไม่ได้ก็อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน น่าจะต้องให้น้องคนสุดท้ายล่ะ ชั่วชั่ว ลง ผมให้รูปลุงไปยังให้ไปแล้ว อืมไปหาสมบัติก่อนดีกว่า อืมเราได้สมบัติพวกนี้มาหมดแล้วนะเหลือตัว เอ นี่ ไปแล้วล่ะ ไปหาสมบัติเลยละ อ๋อสมบัติที่หนึ่งอยู่ที่เกาะหมูนี่เอง โอเคผมจำไว้เกาะหมูจะอยู่ตรงนี้มุมสุดนะ นอนชิลจริงเลยนะ เพราะว่ามันมีสับปะรดอยู่นี่ไง นี่ โอ้ไม่ได้ โอ้ยสองที่ว่ะแต่ประเด็นคือเอาสับปะรดก่อน อืม รังผึ้งอีก เกาะหมูนี่เป็นเกาะที่เราไม่สามารถลืมได้เลยนะ มีให้ขุดสองที่ เราอัปเกรดเสียมมาแล้วนะ เรามีกุญแจเยอะว่ามันนะ โอ้ยได้กุญแจทองมาทุกคน เราจะไปตามล่า สมบัติให้หมดก่อนเลยแล้วกัน โอเคเกาะหมูจะเป็นสมบัติ สมบัติอะไร นะ เกาะหมูจะเป็นสมบัติ สี่ เอ นะฮะ โอ้โห ไม่ต้องวาร์ป แค่พายไปอีกด้านหนึ่งของเฮ้ยโจรสลัด อืมเหมือนว่าเราจะเจอ quest สำหรับที่ส่งเหมือนกันนะ เออโคตรบังเอิญ
อืม
เอาแว่นมา เร็ว หลอก เอ้ พวกนี้มันเชื่อถือไม่ได้กันจริงๆยังไม่หมด
อืม
ยังมีอีก
อืม
ครับที่ ซี่ผมมีของเลย จะรีบหนีไปไหน อ่าเราได้แว่นมาแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรายังไม่ทำการค้าขายกันนะ โอ้มีสมบัติด้วยนะเฮ้ยลูกกระตา เอ่อคนซื้อ อันนี้มีภารกิจให้อะไรให้เราวะ เดี๋ยวเราจะเอา อี พี หน้าเราไปเจอกันเกาะ เกาะนี้เลยแล้วกัน อี พี หน้า